จักรวาลมาบอกบททดสอบที่คุณกำลังเจออยู่และผลจากการผ่านบททดสอบนี้นะคะ ใช้ไพ่ยิปซีโกบุญ Miracle Light Sun Tarot ไพ่ปาฏิหาริย์ความลับจักรวาลนะคะ ได้ไพ่สำรับนี้ไป คุณจะล่วงรู้ความลับจักรวาลและนำพามาซึ่งความมั่งคั่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณหากคุณได้ไปแล้วนะคะ ต่อยอดนะคะ แบ่งปันนะคะนำไปเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมรับรองนะคะไพ่สำรับนี้สำรับเดียวในราคาแค่หลัก 2,090 บาท จะนำพาความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ บททดสอบที่คุณกำลังเจอนะคะ ที่คุณกำลังเจอเลยนะคะ แรนดอมนี้ ว้าวไพ่ The World คุณกำลังเจอบททดสอบในเรื่องของการใช้ sense สัญชาตญาณ intuition ลางสังหรณ์ที่แม่นยำของตัวเอง หลายคนนะคะมี sense อยู่แล้วนะคะ สามารถเป็นแม่หมอดูดวงทำนายชะตาได้ แต่ไม่ยอมเชื่อ sense ตัวเองนะคะ ใช้เหตุใช้ผลเยอะจนเกินไป เชื่อในสิ่งที่จะต้องจับต้องได้มองเห็นได้ ไม่เชื่อเสียงสัญญาณภายในของตัวเอง ที่เขาบอกคุณตลอดเวลา ดังนั้นจักรวาลกำลังทดสอบว่า sense ของคุณนั้น คุณจะเชื่อเขาหรือไม่นะคะ เด่นมากพลังงานชาวราศีมีน และคนวันจันทร์ sense นี้หลังจากที่คุณนะคะ ผ่านบททดสอบ เชื่อ sense ตัวเองและนำทางตัวเองไป หรือเดินตาม sense เสียงเรียกภายในของตัวเอง คุณจะกลายเป็น The World คนนี้ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัด คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ คุณจะได้ไปไหนคุณก็ได้ไปนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆ ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวโดยเฉพาะการเดินทางไปทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ คุณจะตื่นรู้ในเส้นทางของจิตวิญญาณ ได้ทำภารกิจทางจิตวิญญาณและนำพาความสุขแบบง่ายๆ ให้กับชีวิตของคุณนะคะ